นะเดี๋ยววันนี้มาซ่อมอันนี้กัน อ่าครับเริ่มจากถอดออกก่อน ถอดข้างล่างก่อนนะครับ อันนี้หักข้างเดียวหักข้างเดียวก็ไม่อยู่แล้วนะ นี่เป็นท่อเอสลอนนะ นะครับพับมาก่อน ก็เอานี้ขาหักดูขาที่หักนี่ขานี้ ขาที่หักนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเลื่อยตรงนี้ออกไปเลย จะหักนี่ออกไปเลยนะ นี่ไปเลย
เหตุผลที่ผมหักของเก่าทิ้งไปเพราะผมไม่ต้องการให้มีอะไรมาค้ำด้านหลังของเจ้าขาที่ผมทำขึ้นมาใหม่ เพราะผมต้องการให้มันมีความเป็นสปริงเด้งหน้าเด้งหลังได้
ใช้ทิชชู่เป็นตัวช่วยนะให้มันติดได้ดี อ่ะนี่นะ นี่นะครับแล้วก็หยอด ครับหยอด นี่ แป๊บเดียวมันจะติดนะครับพอติดแล้วเราก็เลื่อย ก็เลื่อยเอาระยะเท่านี้นะเท่านี้ เท่าเขี้ยวเดิม เท่าเขี้ยวเดิม มันจะขนานกันนะครับจะขนานกัน นี่ครับออกแล้วเราก็จะได้เขี้ยวแบบนี้ นะเราจะได้เขี้ยวแบบนี้ครับเด้ง นี่ครับอ่าเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนี่ อันนี้มันจะตรงเขี้ยวนี้หาอะไรดันนิดนึง เอาให้กวงนี่ดัน ลงขึ้นเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยแล้วครับแน่นเลยนะเกี่ยวอยู่เลยนะครับ โอเคนี่ฮะแน่นแล้วครับแน่นแล้ว เกี่ยวอยู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่นี่ดูครับ ครับเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะครับนี่แน่นติด นะครับหลุด เสร็จ ลองไปทำกันดูนะครับ